เอ๊ะ ใครโทรมาดึกๆดื่นๆเฮ้ย นี่มันตัวเราเองนี่ คุณเคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าคุณในอนาคตโทรมาหาคุณตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ แล้วเขาจะพูดอะไรกับคุณ ฮัลโหล นี่ใครอะครับ สวัสดี ฉันเอง ฉันคือนายไง แต่ฉันเป็นนายคนใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แค่จะโทรบอกว่าขอบคุณนะ ที่เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่ต้นปี จนทำให้ฉันเป็นคนใหม่ที่สดใสขึ้นกว่าเดิม เปลี่ยนแปลงเหรอ เปลี่ยนแปลงยังไงอะก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทั้งเล่นกีฬานอกบ้านกับเพื่อนๆอย่างเป็นประจำ และเข้ายิมเพื่อฝึกสร้างกล้ามเนื้อ และยังทำอาหารสุขภาพกินเองทุกเช้าทำให้ได้โปรตีนและสารอาหารที่เพียงพอตั้งแต่ช่วงเช้าของวันแถมยังเข้านอนเป็นเวลาและนอนเพียงพอทุกคืนทำให้ตื่นเช้ามามีแรงในการทำงานและอย่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่เปลี่ยนแปลงมากเลยคือทำให้รู้จักควบคุมอารมณ์ตนเอง ไม่ขี้หงุดหงิดไม่ขี้โมโหเพราะได้รู้จักการฝึกทำสมาธิอย่างถูกต้องและรู้จักการดึงพลังแห่งจักรวาลมาใช้ แล้วฉันทำอะไรลงไปเหรอ ฉันถึงเปลี่ยนแปลงมาได้ขนาดนั้นน่ะมันไม่ยากเลยสมชาย นายก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องทำยังไง แต่แค่นายยังไม่ได้เริ่มเท่านั้นเอง ที่ฉันเป็นอย่างทุกวันนี้ได้เพราะฉันได้เข้าเรียนคอร์ส ห้า เส้นทางสุขภาพเปลี่ยนคุณเป็นคนที่ดีตลอดกาลของหมอโอ๋เขาไง ที่ช่วยสอนทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่การเลือกกินอย่างถูกต้อง การออกกำลังกาย การนอนที่ถูกต้อง อืม การฝึกสมาธิรวมไปถึงการสอนทำอาหารสุขภาพด้วยนะ โอเค ฉันจะเริ่มต้นเรียนเดี๋ยวนี้เลย แล้วต้องทำยังไงล่ะถึงจะเข้าเรียนได้คอร์สห้าเส้นทางสุขภาพมันไม่มีขายนะสมชาย แต่นายอ่ะจะได้สิทธิ์จากการเรียนเนี้ยฟรีเลยนะ เมื่อนายเป็นสมาชิกระดับ Prestige กับแบรนด์ DRO หมอโอ ซึ่งวิธีที่ง่ายสุดในการเป็นสมาชิกระดับ Prestige เนี่ยก็เพียงแค่ซื้อสินค้าอาหารเสริมของแบรนด์ DRO ให้ครบ สี่ ชิ้นแค่นั้นเอง ก็ได้อัปเกรดเป็นสมาชิกระดับ Prestige และสามารถเริ่มต้นเรียนคอร์สสุดพิเศษนี้ได้เลย รอช้าไม่ได้แล้ว ของดีแบบนี้ต้องรีบสมัครเข้าเรียนด่วนเลย ต้องเริ่มเรียนเดี๋ยวนี้วันนี้และตอนนี้เลย เพื่อเป็นคนใหม่ให้เร็วที่สุด อย่ารอช้านะครับ คุณคนใหม่ในอนาคตอาจกำลังรอขอบคุณอยู่ในอีกหนึ่งปีข้างหน้า มาร่วมเรียนคอร์ส ห้า เส้นทางสุขภาพเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ที่ดีตลอดกาลกันนะครับ แล้วเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปพร้อมๆกัน เริ่มต้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยสิบแปด ต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนว่าจะเป็นอะไร ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหน หมอแนะนำให้มาเรียนคอร์ส ห้า เส้นทางสุขภาพเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ที่ดีตลอดกาลนะครับ แล้วพบกันในคอร์สนะครับ